สวัสดีครับป้า ขายอะไรอะครับ
นับ
ก๋วยจั๊บโอ้พอขายได้ไหมครับ
แต่ก็ได้
พอขายได้ถุงเท่าไหร่ครับป้า
คุณหยุดจะไปตั้งนานพี่ได้แบบเนี้ย
อ๋อเพิ่งมาขายวันนี้วันแรกเหรอครับ โอ้ อ๋อแต่ก่อนก็ขายใช่ไหมครับ
หยุดไปก่อนก็ขายไปได้เครื่องไฟมาก็เลย ไม่ค่อยอยู่
อ๋อก็เลยมาขายก๋วยจั๊บ ว่างๆไม่มีอะไรก็ขายก๋วยจั๊บนะครับถุงเท่าไหร่ครับ
30 บาทจุดถังถุง
เอาสองชุดครับป้า
นะ
เดี๋ยวช่วยซื้อต่อช่วยอุดหนุนเปิดเลิกก่อนวันนี้ <laughs> มีอะไรครับผมก็ขี่ตรวจเยี่ยม แล้วขายตั้งแต่กี่โมงครับป้าเนี่ย
ฮะ
ขายตั้งแต่กี่โมงครับ
6 โมงเช้า
โอ้แล้วก็ขายจนหมดเลยใช่ไหมครับ
จ้าทำจ้าขายขนมจีนทีนี้ก็ คนก็มาห้างจีนนะก็ว่าจะจับมันขนมจีนมันเหนื่อยแต่ก็ต้อง
ขนมจีนเหนื่อยใช่ไหมครับ ครับขายยาก
จ้าเนาะ
ก๋วยจั๊บทำง่ายกว่า
ยังไงก็
<laughs> โหแล้วนี่กว่าจะหมดหรือว่าเดี๋ยวถึงเวลาก็เก็บครับป้า
จ้าเดี๋ยวก็หมดก็เก็บแล้ว
อ๋อหมดก็เก็บนะครับ เพราะแต่ก่อนก็ขายตรงเนี้ยแหละครับ
จ้า ก็ขายอย่างนี้แหละขายมานานแล้วนี้
งานเครื่องไฟเยอะ
งานเครื่องไฟไปติดงานนะห้างไอ้นั้นไม่ได้เฝ้าเดี๋ยววันนี้เลิกแล้วที่13
ที่ไหนครับ
ที่ห้างอะไรเนาะกรุงเทพเดี๋ยว
อ๋อ
ใส่ถุงออกไหมจื้อ
เอาครับเอาถุงเอาไปครับ
ใส่ข้างนอกไปเดี๋ยว
ได้ครับผมเหมือนครึ้มๆนะครับวันนี้
นะ
สงสัยบ่ายๆเลยผมว่าฝนตกแน่เลย
โชกินมาแล้วครับ น้ำตาลสดมาแล้วครับ
เมื่อวาน
ไทยก็มีนะครับ
เมื่อวานว่ากินอร่อยเปล่า อร่อย
อร่อยก็แจกฟรีก็สิ
โอ้ย
อืม
เนี่ยตำรวจมาซื้อแกต้องแถมหุ้งเนี่ยหรือเปล่า
วันนั้นข้าวอะไรครับลุง
ไหน ผัดไทย
อ๋อผัดไทยเลยครับ
ผัดไทยห่อที่บ้านเนี่ย
ไปถ้าการตกแล้วก็
ลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นทอดเอาไปกินปะ
แล้วก็ <laughs> อะไรเดี๋ยวซื้อก๋วยจั๊บไปนี้อุดหนุนก๋วยจั๊บด้วยกันครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> แล้ววิ่งขายล่ะครับลุง
นี่ค่ะ
โอ้
ใช่มาไม่ทันก็จับนี่โอ้โห
ไม่ทัน
ตำรวจเบ้าก็จับหมดแกท่านเลยอดเลย
นี่ จะบอกว่ามี
แค่สองถุงครับ
ฮะ
แค่เอาป่ะ
อะไร
เอามาจับไหม
ไม่ เดี๋ยวได้เข้าก่อน
พี่ตำรวจว่าใจอยู่คนเดียวเขาไม่มีเยอะอยู่ขนมจีน
60 บาทครับป้า
ถึงค่ะ
ครับ
เอ๊ะไอ้นั้น ไอ้
ตามมาเกินบ้าง
ที่หยิบไปหมดของไป
แสดงว่าป้าทำไว้เกิน เราไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวก็มีคนมาซื้อนะ
นึกว่าหยิบมาไม่ถูก
<laughs> ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับป้า ครับ